สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องสมนึก Channel วันนี้เราจะมาติดตามยายเลื่อนนะคะ ไปเก็บผักใบมะกรูดกันค่ะ เพื่อที่จะไปขายนะคะ ไปดูกันเลย กำลังเก็บกำลังตัดกิ่งอยู่
น้ำ
อันนี้อยู่หลังบ้านนะคะ ปลูกไว้หลังบ้าน
น้ำบ่ได้น้ำพูดบ่ มันน้อยเหี่ยวๆว่ะ
ต้นใหญ่อยู่นะแม่
เดี๋ยวต้องได้รุ่นนี้ใกล้ๆเลยล่ะ
ตัดมาทั้งกิ่งใหญ่อย่างนี้เลยจ้ะ
เอาบ่ถึงเด้
โอ้ระวังระวัง
เอาบ่ถึง
อ๋อเอาไม่ถึงนะคะ ต้องตัดอย่างนี้เลย ระวังน้ำนะแม่นะ
น้ำมันเข็ง
ตัดไปอย่างนี้แล้วเราก็จะไปตัดแต่งกิ่งอีกทีนึงนะ ระวังถึง <laughs> ถูกหลังคานู่นนะ
ไม่แตกเลย มาไก่เด้อ
เดี๋ยวระวังน้ำ วันๆก็อยู่กับการเก็บผักนี่นะคะ เก็บผักปลูกผักวิถีชาวนาชาวไร่ของยายเลื่อนนะคะ เก็บผักขาย ปลูกผักขายไว้กินบ้างขายบ้าง ใครเจอก็สามารถอุดหนุนได้นะคะ ขายที่สระบุรีขนส่งสระบุรีเนาะแม่เนาะ ไปถามหาได้เลยค่ะ อาทิตย์หนึ่งไปกี่วันแม่ ประมาณ
สอง
อาทิตย์หนึ่งไปประมาณสองวันนะคะ ไปขายของ
สองก็สองสาม
ได้อะไรได้ผักอะไรก็ขายไปหมดแล้วเนาะแม่เนาะ ไปถามหากันได้ค่ะขนส่ง ยายเลื่อน ชื่อยายเลื่อน แม่เลื่อน ขายหน่อไม้บ้าง ขายผักบ้าง ชะอมบ้าง แล้วแต่ได้ของอะไรไปก็เอาไปขาย
ที่นี่อะไร
โหกิ่งใหญ่เอาได้ไหม ตัดได้ปะ
มันเลื่อยแล้วมันเลื่อยนี่เลยอย่าไปทำสูง
ใบมะกรูด ตะไคร้ก็ได้แล้ว ต่อไปใบมะกรูดแล้วก็ขิงข่า พอดีเลยไปต้มยำ ใช่ไหมแม่ <laughs>
ระวังหนามนะ ที่หลัง ที่หลัง ตรงมา ตัวดีแค่นี้
โดนกระเบื้องนะ ได้แล้ว
ตัวไปที่น้ำต้องค่อยเอา
พอเหรอแค่นี้
โอ้ยยัง เอาไปเลือกเอา
ถ้าได้หมดต้นนี่ ถ้าตัดหมดต้นนี้ได้กี่บาท
นี่ก็ไปที่น้อย
อ๋อ เอาไปทีละหน่อยนะคะ
ต้องห้าให้มันโป่งต้องยันสูงยันไปถือท้อ
เอาไปเยอะถ้าขายไม่หมดก็ไงแม่เหี่ยวเอากลับมาก็เหี่ยวอีกใช่ไหม นี่ดูตะไคร้ยายเลื่อน อันนี้ปลูกหลังบ้าน
เออขอเขา
กอใหญ่มากอ่ะ
ขอแล้วก็อย่างนั้นนะคะ
ปลูกเป็นแถวไป
โอ้มันไหนเจ็บเออมันมาทำตายเนี่ย เออใช่ใช่
นี่
เห็นว่าเอาอันนี้ด้วยนะ
ป่าตะไคร้ยายเลื่อน
มาเอาอ้อมาเอาน้ำไว้น้ำไว้ตัดเลย
อืมหอมมากเลยมะกรูด
หอม
แม่จะไปตัดตรงไหนตัดหน้าบ้านนู่นจ้ะ
เออ
แล้วเราเอากระ
เอาถือกระมังไปไปมันเอามาไปไหนก็ได้หนังมันหนึ่ง
เอากระมังมาทำไม
เอาไปทั้งการใช่ไหม
เออ ไประวังหนามตำด้วยล่ะ
เดี๋ยวก็เอาอีกก็ได้เดี๋ยวมาเอาเออมาเอาเองเนี่ยนะ
นี่ ไปตัดกิ่งเล็กๆ แล้วก็ไปมัดใช่ไหมแม่ ไปมัดเนาะ
น้ำน้ำน้ำ
แล้วก็มาตัดอย่างนี้ก่อน ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนแล้วค่อยไปกำ
หนามที่เข็นเนี่ยมันพันเนี่ยพันยังไงมาเด้อ บอก บอกว่านั่นเขาไว้พันไงหนามมาหลายนี่หนามเยอะเลย มันแตกโค้ง ฝนมันมาใหม่
ต้องไปหาหาไปหลายๆอย่างใช่ไหมแม่ไปที่ตลาดทีนึง
หาพอทันแล้ว
เออต้องหาหลายๆอย่าง
อุ้มเอาอยู่ปานนี้เจ็บไม่ได้กินข้าว
ไปทีนึงจะได้คุ้ม เดี๋ยวก็จะมัดเป็นกำใช่ไหมแม่แม่ขายเป็นกำใช่ไหมไปขายปีกหรือไปขายส่ง
ขายเป็นกล้ามขายปีกกัน
อ๋อขายเป็นกำมัดกำให้เขากำละเท่าไหร่แม่
ห้าบาท
อ๋อกำละห้าบาท พรุ่งนี้เนาะไปตลาดโอเคชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้แม่เลื่อนด้วยนะคะ
ค่ะ